เปิดความจริง แหม่ม จินตหรา แท้จริงมีทายาท1 คน อยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า 33 ปีเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับอดีตนางเอก แหม่ม จินตหราสุขพันธ์แน่นอนเพราะเธอมีผลงานการแสดงมากกว่า 100 เรื่องแล้ว มาวันนี้เธอได้มาเปิดใจในรายการถึงเรื่องการทำงานในวงการของเธอ พร้อมนับถอยหลังลาออกจากวงการ ซึ่งแหม่ม จินตหราได้ชี้แจงถึงประเด็นเหล่านี้ว่า เคยเป็นข่าวความรักกับนิวอาทิตย์ทองจินดา ซึ่งเขาได้จากไปแล้วตั้งแต่อายุเขา 21 ปี เขาประสบอุบัติเหตุนานแล้วล่ะค่ะ ตอนนั้นเล่นหนังด้วยกันแต่ไม่ได้มีซัมติงกันนะ เพราะเราเล่นด้วยกันก็คือจะเป็นข่าวเหมือนว่าคู่จิ้น ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เรามีแฟนแค่คนเดียวจริงเหรอ ไม่ ที่มีส่วนมากจะเป็นคนนอกวงการ คือหลังจากที่พี่หนุ่มสันติสุข พี่ก็มีแฟนเหมือนกัน แต่เขาเป็นคนนอกวงการค่ะ ถามว่าถ้าวันนี้ย้อนกลับไปได้จะเลิกคบกับเขาไหม ก็เลิกไม่หรอก เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าการใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกัน จริงๆแล้วกับพี่หนุ่มนั้นเรานับถือเป็นพี่นะคะ พ่อแม่ครอบครัวเราสนิทรู้จักกัน เพราะเขาไปเที่ยวครอบครัวพี่หนุ่มบ่อยๆทุกวัน ทำงานด้วยกันเราก็สบายใจที่จะทำงานกับเขา เรื่องอื่นๆเราไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ส่วนในสาเหตุของการเลิกมันเกิดจากการเบื่อหน่ายมากกว่า ตอนนั้นคบกันประมาณ 8 ปี ถ้าจะมาถามว่าเพราะอะไร หรืออีกฝ่ายไม่ดีมันไม่ใช่ คนที่เปลี่ยนมันคือพี่ การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกัน โสดมากี่ปีแล้ว ในสถานะตอนนี้โสดมา 15 ปีแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่อายุ 38 แล้ว คือว่าเราไม่ได้ตั้งใจโสดนะ แต่พี่ไม่มีแฟนอยู่ได้นะ คือเรามีคนคุยบ้าง แต่พอมันไม่ใช่พี่ก็ซิ่งเลย สเปคน่ะหรอ หน้าตาก็ต้องดูดีหน่อย ชอบคนขาวๆสูงๆ พี่หนุ่มไม่ใช่สเปคเลยล่ะค่ะ แบบวิลลี่ก็ได้อยู่ แต่ถ้าตอนนี้มีคนมาจีบโอเคไหม คือไม่เอาแล้วดีกว่า ไม่ได้อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากดูแล แต่ถ้าเป็นเด็กๆมาชอบ พี่ไม่เอาเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยากเลี้ยงเด็ก ส่วนในเรื่องของบุตรนั้นก็ไม่ใช่ที่ไหนไม่มีบุตรแท้ๆ มีแต่บุตรบุญธรรม พี่สาวพี่แหม่มจากไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน บุตรก็ยังเล็กอยู่ พี่แหม่มเลยรับมาเลี้ยงแทนเองค่ะ
Yeah.